สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องอร่อยติดดาวก็จะพาทุกคนมาทำหมกหม้อปลาช่อนนานะคะ วัตถุดิบก็จะมีข้าวเบือ มีพริก มีตะไคร้หอมแดง แล้วก็เนื้อปลาช่อนหั่นเป็นท่อนนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด ส่วนพริกแกงก็คือปั่นใส่ผสมกันกับข้าวเบือไปเลยนะคะ พอเราปั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอาปลาช่อนของเราที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่หม้อเลยแล้วเราก็จะนำพริกแกงแล้วก็ข้าวเบือที่เราปั่นไว้เรียบร้อยแล้วมาเทใส่ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็ดับกลิ่นคาวของปลาได้เป็นอย่างดี แล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยผงนัวนะคะ อันผงนัวนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็ไม่ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ เพิ่มความกลมกล่อม และที่ขาดไม่ได้ก็เลย ก็คือต้องใส่น้ำปลาร้าลงไปนะ น้ำปลาร้าก็จะใส่ประมาณ สองทัพพีค่ะ ไม่เต็มประมาณสองช้อนโต๊ะ แต่ไม่ได้ตวงก็กะกะเอานะคะ ตามชอบของแล้วก็จะเติมน้ำลงไป เพื่อไม่ให้มันข้นเกินไป หรือว่ามันอาจจะไหม้ติดก้นหม้อ ก็ต้องใส่น้ำลงไปนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่แค่พอคลุกคลิกคลุกคลิก <laughs> แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึง หรือตอนช่วงตอนนี้ใครจะชิมก่อนก็ได้นะคะ ว่ามันจะเค็มเกินไปหรือไม่ หรือไม่ชิมก็ได้ รอให้สุกค่อยชิมก็ได้นะคะ แล้วก็จะเพิ่มความหอมด้วยผักชีลาว ก็ต้นหอมนะคะ เพิ่มความหวานกลมกล่อมขึ้นมาอีก ทีนี้เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึง แล้วเราก็จะทำการนำไปตั้งไฟ ตั้งไฟนี่อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ต้องใช้ไฟกลาง ไฟอ่อน หรี่ไฟอ่อนๆ อบเขาไว้อ่อนๆ ไม่ต้องไฟแรง ถ้าไฟแรงแล้วมันจะไหม้ ปิดฝาอบไว้เลยค่ะ แล้วก็คอยมาเปิดดูว่ารอมันเดือด อืม น่าทานมากเลยค่ะทุกคน พอให้หม้อเดือดก็ค่อยเปิดดู ว้าว เดือดแล้ว หมกหม้อนี่ง่ายมากนะคะ ไม่ต้องแบบห่อใบตอง ประหยัดใบตอง ถ้าเกิดว่าท่านใดมีใบตอง ใบตองก็คือเอาห่อใบตองนะคะ แล้วก็ไปนึ่ง นี่คือแบบง่ายๆ สำหรับคนที่ไม่มีใบตองค่ะ ถ้าใส่ใบตองก็จะหอมใบตองไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็คือสะดวกง่าย ระหว่างรอปลาสุกเราก็จะมานึ่งผักนะคะ ผักเราก็จะมีชะอมกับถั่วฝักยาวที่เราปลูกเองที่บ้าน ไม่ปลอดสารพิษไม่ได้ฉีดยาค่ะ ถั่วฝักใหญ่ๆ ชะอมยอดงามๆ หลังฝนตกใหม่ๆค่ะ การนึ่ง ถ้านึ่งเนี่ยมันจะหวานอร่อยกว่าการต้มค่ะ เราจะไปต้มก็ได้ ปลาก็สุกแล้วพอดี เราก็จะทำการจัดเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ ตัวปลาช่อนใหญ่มาก ไข่ อู้ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน หมกหม้อปลาช่อนนา เนื้อปลา น่ากินมาก อืม ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ เสร็จแล้วจะเสิร์ฟใส่ถาดกันเลย แล้วก็จะไปดูผักเราก็สุกพอดีนึ่งผักสุกแล้ว ทานกับนึ่งผักนะคะ เข้ากันมาก เมนูบ้านๆ หมกปลาช่อนนา กับนึ่งผัก ฮ้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายมากแต่อร่อย หมกหม้อปลาช่อนนา ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ